ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วครับผมกับ Zayn Wealth Creation ครับ
และผมกิตเวลครีเอชั่นครับทุกคน
ครับผม วันนี้ครับเรามาที่บ้านนะครับ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์3ชั้นครับที่ซอยอ่อนนุช 66 ครับ วันนี้เรามาปรับปรุงบ้านหลังหนึ่งครับที่ผมได้มาเนาะก็บ้านหลังนี้ครับก็ผมได้มาในราคาที่ไม่แรงมาก แล้วก็โครงสร้างเนี่ยดีมากๆครับ แข็งมากๆยังแบบไม่มีทรุดไม่มีร้าวไม่มีอะไรเลย คือยังดียังใหม่อยู่นะครับ ก็เลยเอามารีโนเวทปรับปรุงนะครับให้มันเหมาะสมกับยุคปัจจุบัน แต่เดิมเนี่ยมันเป็นทาวน์เฮาส์3ชั้นนะครับประมาณ 27 ตารางวา
27 ตารางวา
นะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณสัก200 กว่าตารางเมตรนะครับก็เป็นจริงๆก็ถือว่าเป็นบ้านเดี่ยวได้เลยแหละ นะครับแล้วก็มีพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยจริงๆจอดรถได้ 2 คัน
จอดรถได้2 คันเลยเหรอ
นะครับ 2คันแบบว่าคันเล็กๆหน่อยครับได้ 2 คันประมาณสักตรงนี้นะครับประมาณสัก9 เมตร
9 เมตร
9 เมตรใช่ครับก็จอดได้ประมาณ 2 คันจริงๆนะครับ
ครับบ้านที่เรารีโนเวทอยู่ด้านหลังของเราเนี้ย
ครับ
ตอนนี้มันสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวคุณเซนจะพาไปดูด้วยกันครับ มาถึงตรงพื้นที่นี้นะครับที่เป็นพื้นที่ที่แบบโซน area ที่มันใหญ่มากบางตรงนี้เป็นพื้นที่ยังไงครับ
ครับอันนี้ก็เป็นชั้น1นะครับชั้น1เนี่ยเวลาที่เราเดิน enter เข้ามาจากนอกตัวบ้านนะครับคือตรงนี้เนี่ยเป็น common area common space เลยแหละชั้น1เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่คนใช้กันร่วมกันเนี่ยเยอะมากที่สุด
ใช้ร่วมกัน
นะครับใช้ร่วมกันมากที่สุดเลย ก็คือมันก็จะมีทั้ง living room นะครับตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็น living room เนาะตรงนี้เป็นทีวี แล้วก็มี ห้องครัว dining ข้างหลัง
ข้างหลัง
นะครับก็ต่างหากแยกออกไป นะครับอันนี้เป็น floor plan ของตัวนี้เพราะว่ามันก็จะเป็น common ที่ทุกคนมาใช้ชีวิต จะรับแขกหรือจริงๆเนี่ยจะขายของหรือจะอะไรในตรงเนี้ยได้เลย
และตรงนี้ครับ ทางโปรเจกต์เนี่ยได้ให้เฟอร์นิเจอร์หรือว่าได้ตกแต่งให้เรียบร้อยอะไรไหมครับหรือว่า
คือตรงนี้เนี่ยทางโครงการเนี่ยไม่ได้ให้เฟอร์นิเจอร์นะครับแต่ว่ามี floor plan ไว้ให้ว่าตรงไหนวางอะไรยังไง
มี floor plan อ๋อควรจะวางตรงไหน
นะครับใช่เพราะว่าผมอ่ะให้โจทย์กับสถาปนิกไป บอกว่าขอเป็น minimal style พอเป็น minimal style เนี่ยไม่ว่าเขาเนี่ยจะมาแบบไหนเนี่ยมันสามารถที่จะจับลงได้หมดเลย
minimal style โอ
นึกอ้อกไหมครับเพราะมันสีขาวแล้วมันก็เรียบๆไม่ว่าเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของบ้านใหม่เนี่ยเขาจะมาจัดหรือว่าจะมาทำ
ครับ
built-in หรือจะมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะเข้ากับ ธีมเดิมมาง่ายที่สุดเลย
ครับ เย้เรามาอยู่ที่ชั้น2กันแล้วครับบาง
ครับผม ห้องนอนชั้น 2 ครับ อันนี้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงแล้ว
ก็ห้องนอนห้องนี้ครับก็ถูกดีไซน์มาอันนี้อยู่ด้านหน้าเนาะ
อืม
จริงๆเป็นห้องอเนกประสงค์ครับเราจะใช้เป็นห้องนอนก็ได้ห้องทำงานก็ได้ห้องนั่งเล่นก็ได้
อือฮึ
แต่ว่า signature จริงๆของเราเนี่ยก็คือหน้าต่างบานใหญ่
ตรงนี้
ใช่คือจริงๆทุกห้องครับทุกห้องเราดีไซน์ให้มีหน้าต่างบานใหญ่
ผมก็เห็นอยู่ว่าทำไมบานมันใหญ่ขนาดนี้ครับเพื่ออะไรครับบัง
ใช่เดี๋ยวเราสังเกตดูนะครับ คือเพื่อให้แสงครับแสงจริงๆเนี่ยจากพระอาทิตย์เนี่ยเข้าห้องได้แบบได้สว่างครับโดยที่ไม่ต้องใช้แสงไฟเยอะ
อื
หนึ่งก็คือเราประหยัดพลังงาน
ม ประหยัดพลังงานด้วย
สองก็คือ ใช่สองก็คือเราได้รับแสงอาทิตย์จริงๆ
อ๋อ
ใช่ ใช่ครับซึ่งมันดีกับร่างกายด้วยนะครับแล้วมันก็แบบ
ถ้าผมนอนอยู่ตรงนี้นะแล้วผมก็มองวิวออกไปข้างนอกโอ้โห มันกว้างดีจริงๆเลยปกติเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นยังไงครับบังตรงนี้
ก็เมื่อก่อนตรงนี้เป็นภายใน
เป็นภายใน
ผมบอกอย่างนี้ว่าเป็นภายในเป็นห้องนอนแต่ว่าอันนี้เรากั้นกำแพงคือกำแพงเนี้ยครับเรากั้นขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ระเบียง
อืม ไปที่ระเบียงด้านนอก
แล้วก็เอาไว้ตั้งคอยร้อนของแอร์ได้นะครับอันนี้ก็
พอเราเปิดประตูชึบออกมา
ชึบออกมาใช่
แล้วเราก็เดินออกไป
ปั๊บ
นะแล้วก็โชว์โบกมือให้เพื่อนๆ
ปั๊บเลย ได้หมดเลย
ตื่นแล้วนะ
อาจจะเจอหลายๆคนนะเดินผ่านไปผ่านมาได้ครับผม
เพราะฉะนั้นห้องนี้เราจุดเด่นจริงๆเราต้องการให้ทุกคนได้รับแสงจากธรรมชาติ
หนึ่งคือได้รับแสงสว่างครับสองก็คือ privacy
privacy
ใช่เป็นแสงสว่างที่มาพร้อมกับความเป็นส่วนตัวด้วย
เอ๊ะมันส่วนตัวยังไงล่ะครับทีนี้
เรามีระแนงนะครับเดี๋ยวจะมีติดตั้งระแนงไม้ตรงนี้
อ๋อไม่ใช่แบบว่าจะมาโชว์โล่งๆแบบนี้นะ
ไม่ใช่ครับอันตราย
ไม่ได้โชว์โล่งๆนะครับ
มากนะครับก็จะเป็นระแนงไม้นะครับคนข้างนอกมองมาเนี่ยจะเห็นเราไม่ชัด
โอเค
นะครับจะบายเราไปได้ประมาณแบบเกิน 50%
50% เพราะฉะนั้นคุณจะใส่ชุดนอนไม่ได้นอนก็เรื่องของคุณแล้ว
นะครับ
<laughs> สามารถทำได้เลย
ใช่เลย
โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูที่ห้องถัดไป
โอเค โอเค
เห็นว่ามีห้องข้างหลังนี่มีวิวแบบอเมซอนเลยนะ
ใช่ห้องข้างหลังสวยมากสวยมากหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้เหมือนกัน
ครับ
ลักษณะเดียวกันเลยครับเดี๋ยวไปดูเลย
ฮึบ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 อันนี้เป็นฟิตเนสส่วนตัวใช่ไหมนี่บังหรือห้องอะไร
โอ้ได้เลยพี่กิตได้เลย
ฮะโอ้โห
ได้เลย
ห้องนี้เป็นห้องอะไรเนี่ยครับ
ก็ห้องนี้อยู่ชั้น3แล้วนะครับจริงๆก็ห้องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4ห้องนอน
อยู่ชั้น 3 4ห้องนอน
3 ห้องน้ำ
3ห้องน้ำ
แล้วก็1ห้องทำงานแบบใหญ่มากๆทั้งชั้นเลยนะครับแล้วก็
อ๋อ
ห้องข้างล่างคือชั้น1เนี่ยเป็น living room
ครับ living room
นะครับมีทั้งหมด4ชั้นด้วยกัน
โอเค
4 ห้องนอน3ห้องน้ำครับ1ห้องรับแขกแล้วก็1ห้องทำงาน
อืม
เยอะมากๆครับผมก็แบบรวมๆกันแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า300กว่าตารางเมตรครับ
อ๋อและการเปลี่ยนแปลงของห้องนี้เราทำอะไรบ้างครับ
คือห้องนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรมากนะครับเราแค่ปรับ floor plan ใหม่แล้วเราก็ขยายหน้าต่าง
ขยายหน้าต่างออก
ให้ใหญ่ขึ้น ดู grand มากขึ้นนะครับ
แบบลักษณะว่าแบบโอ้โห
เพราะว่าเดิมๆมันเป็นแค่วงกบไม้ครับแล้วก็เป็นบานเกล็ด
เล็กนิดเดียว
ใช่เป็นบานเกล็ด2บานใช่ครับเราก็เลยแบบว่าเอ้ยวิวตรงนี้มันสวยนะแล้วก็แบบมีธรรมชาติอะไรเงี้ยครับมองออกไปเนี่ยก็เห็นแบบเห็นคลอง
อ๋อ คลองแสนแสบหรือเปล่า
สวยไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราก็เลยตัดสินใจขยายออกไป
ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงไหนต่อครับบัง
ก็เดี๋ยวไปชั้น 4ไปชั้น 4เลยเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นแบบเป็นจุดขายของ
ไปชั้น 4
ของเราเลยก็ว่าได้นะครับ
มันขายยังไงบ้างขายยังไง
บ้านหลังอื่นไม่มีครับมีบ้านหลังเราหลังเดียวที่มีแบบนี้
เฮ้ยน่าสนใจมากเลย
เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไง
นะครับว่าชั้น4เป็นยังไงไปกันเลย
ใช่เลย
นะครับตอนนี้เราเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ที่บ้านหลังนี้โปรเจกต์อ่อนนุช66ครับบังมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับ
ครับก็ฟีเจอร์ทั้งหมดได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับผมไม่มีแล้วครับ
โอ้โหผมอยากจะได้มันมากเลยบังเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นบ้านที่อยู่ในฝันนะครับพอเรามาอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าเติมเต็มนะครับมีอิสรภาพมาชาร์จแบตกันตรงนี้แล้วเราก็ออกไปสู่โลกที่แบบมันยุ่งยุ่งแต่ว่าถ้ามันยุ่งแล้วเราก็กลับมานะครับมาชาร์จแบตผมอยากรู้จังเลยบางว่าบ้านหลังเนี้ยผมต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ สุขทวี Realestate นะครับ ขายบ้านราคาหลังนี้อยู่ที่ราคา
4.6 ล้าน
4.6 ล้านบาทนะครับเอาบังราคาขนาดนี้นะครับถ้าผมอยากจะขอส่วนลดหรือว่าขอต่อรองราคาดิได้ไหมบัง
ก็ยังต่อรองราคาได้นะครับใช่ครับ
โอ้โหแต่ว่าให้โทรศัพท์ไปหา
ใช่
บังเลยนะครับ
หาผมเลยโดยตรงได้เลย
โอเคแล้วถ้าผมนะครับอยู่ตรงนี้ผมจะได้รถแถมไปด้วยคันหนึ่งใช่ไหมบัง
ไม่ได้ครับผมแต่ว่าเราได้ของแถมที่เป็นแบบ
ทำไม
อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายที่แบบเป็น work from home ทั้งหลายนะครับ
เช่น
เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับอาจจะเป็น iPad นะครับอาจจะเป็น iPhone Microsoft Surface นะครับหรือว่าทีวี
แล้วก็ ได้ทีวีจอเบอร์เริ่มเทิมเลยกี่นิ้วครับ
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะครับ
โอ้ 50 นิ้วนะครับที่เราแถมเข้าไปเลยใช่ไหมครับบัง
ใช่ครับ
ผมนะครับอยากชวนทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมโครงการของเราได้อยู่ที่อ่อนนุช66 ครับ
66 ครับผมยินดีมาก
แล้วก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามนะครับต่อราคาบังเยอะๆเลยครับบังใจดีนะครับ
ๆครับ <laughs> ครับผม
โอเคครับวันนี้ไปแล้วนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องของ
กดแชร์ ครับ เซนเวลครีเอชั่นครับ
ครับแล้วกับผมครับกิจเวลครีเอชั่นที่จะเป็นผู้ติดตามพาคุณไปพบกับความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์นะครับไปแล้วครับบังเซครับไปแล้วเอ้